สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่จูนนะคะ เช้านี้นะคะพี่จูนมารีวิวอาหารในราคากล่องละ ยี่สิบห้า บาทนี่นะคะ ยี่สิบห้า บาทเป็นข้าวกล่องนะคะ ทุกคนกะเพราไก่ชิ้นไข่ดาวนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ข้าวค่อนข้างเยอะนะคะทุกคนนะนี่คือ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ที่พี่จูนสั่งมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อีกกล่องนึงก็จะเป็นอ่าข้าวมันไก่นะคะนี่ค่ะ ดูเลยเต็มๆนะคะ เนื้อแน่นๆเลยนะคะ ข้าวก็ค่อนข้างปริมาณเยอะนะคะ มีทั้งน้ำซุปนะคะ แล้วก็มีซอสด้วยนะคะทุกคนใส่กินนะคะ มีตรงแตงกวา มีทุกอย่างพร้อมนะคะ อันนี้ก็คืออ่ะสามสิบห้า บาทนะคะ ข้าวมันไก่กล่องนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกะเพราไก่ชิ้นนะคะ มีไข่ดาวด้วย ยี่สิบห้า บาท พี่จูนสั่งมาใน สอง ชิ้นนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณอ่าหกสิบเก้า บาทตีไปเลยนะคะว่า เจ็ดสิบ บาทนะคะสำหรับเช้านี้นะคะ กับมื้อนี้นะคะ ทุกคนเนี้ยอิ่มนี้ค่ะ เผื่อไว้ตอนเที่ยงด้วยนะคะไงก็มาทานข้าวกันนะคะ ตอนเช้าไม่เห็นหน้าค่ะ ตอนนี้พี่จูนเพิ่งตื่นนะคะ พี่จูนอยู่หลังบ้านค่ะ ทุกคนดูหลังบ้านพี่จูนนะคะ นี่นะคะ มาอยู่หลังบ้านแล้วก็มาแอบถ่ายอยู่หลังบ้านนะคะ เพราะว่าน้องๆก็นอนอยู่ข้างในนะคะ เกรงใจให้เขาหลับให้สบายก่อนนะคะ จูนพูดเสียงดัง แต่ว่าวันนี้เสียงแห้งมาก <laughs> ก็เลยแอบมาถ่ายหลังบ้านรีวิวหลังบ้านนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะสำหรับมื้อนี้กะเพราไก่ชิ้นไข่ดาว ในราคา ยี่สิบห้า บาทกับข้าวมันไก่นะคะ ตาลโตโตกล่องโตโต สามสิบห้า บาทค่ะ สองอย่างในราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าพี่จูนเอาอะไรมารีวิวนะคะ